สวัสดีครับทุกคนครับ ปกติแล้วนะครับแบรนด์ Fifine เนี่ยจะเป็นที่รู้จักกันในเรื่องของแบรนด์ที่ผลิตไมโครโฟนเป็นหลักใช่ไหมครับ แล้วก็ไมค์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ Fifine ด้วยเช่นกันนะฮะ นี่คือ เค หกเจ็ดศูนย์ นะครับ ใช้ในการถ่ายคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมาทุกคนน่าจะได้เห็นไมค์ตัวนี้อยู่ด้านหน้านะครับ วันนี้เนี่ย Fifine เขามีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่เหมือนกับเปิดลายสินค้าขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว webcam K สี่สองศูนย์ ตัวนี้ครับ เจ้า webcam Fifine K สี่สองศูนย์ ตัวนี้นะครับจะให้ความละเอียดภาพสูงสุดที่ระดับ 2K นะครับมีเฟรมภาพที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที แต่ถ้าหากว่าเราอยากได้ frame rate สูงๆนะครับเราจะต้องไปใช้งานที่ Full เอช ดี นะครับหรือ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แทน ก็จะได้ frame rate ที่ระดับ หกสิบ เอฟ พี เอส หรือว่า หกสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับส่วนตัวของมันนะฮะรอบๆตัวมีฟังก์ชันอะไรยังไงมีลูกเล่นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันต่อที่กล้องนี้เลยฮะอ่ะตามมาดูกันเลยครับ อันนี้คือตัวเว็บแคมนะครับตัว เค สี่สองศูนย์ นะฮะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ จะเห็นว่าด้านหน้านะครับเขามีฝาปิดเลนส์อยู่นะฮะไอ้ตัวนี้เนี่ยมันดีอยู่เรื่องหนึ่งตรงที่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานกล้องเนี่ยครับ เราก็ไม่ต้องกลัวว่าใครมาจะแฮ็กเข้ามาที่ต่างนะมีคนแฮ็กเข้ามานะครับแล้วก็เปิดกล้องเรา อันนี้คือน่ากลัวมากผมเคยเห็นนะเวลาที่แฮกเกอร์ยูทูบเบอร์เนี่ยที่เป็นแฮกเกอร์ด้วยนะฮะแฮ็กเข้าไปตามสำนักงานต่างๆ แล้วก็เปิดกล้องดูนู่นดูนี่ได้ อันนั้นก็น่ากลัวเหมือนกันทีนี้การที่เขามีฝาปิดมาให้แบบนี้เนี่ยครับก็ช่วย protect เราประมาณหนึ่งนะไม่ให้เขาได้ภาพไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะ Fifine เนี่ยเขาบอกว่า เขาเก่งในเรื่องของการทำไมโครโฟนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะสามารถรับเสียงได้ดีกว่าเว็บแคมทั่วๆไป ดีกว่าจริงไหมไม่รู้เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เนี่ยมันจะมีช่องนะฮะช่องไมค์สำหรับรับเสียงนะครับอยู่ซ้ายขวาแบบนี้นะฮะ ด้านล่างนะครับ จะมีรูเดือยน็อต หนึ่งทับสี่ เป็นเกลียวมาตรฐานนะครับที่เราสามารถเอาไปใส่กับพวกขาตั้งกล้องทั่วๆไปได้นะฮะ นอกจากนั้นนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น clamp ซึ่งเว็บแคมทั่วๆไปเดี๋ยวนี้ก็จะมี clamp ในลักษณะนี้ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะสามารถเอาไปหนีบกับพวกแล็ปท็อปได้จอมอนิเตอร์ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้ไอการที่เขามีเดือยอย่างนี้ให้มานะฮะ มันก็ มีอีกเรื่องหนึ่งคือเขาก็แถมขาตั้งตัวเล็กๆมาให้ด้วยนะฮะแบบนี้ เออแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันอาจจะเตี้ยไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองมาตั้งดูว่าเขาจะให้ มุมภาพเป็นยังไงถ้าตั้งบนขาตั้งตัวนี้นะฮะ ตัวขาเนี่ยเขาเหมือนกับมีเห็นไหม มันมี hook อยู่หน่อยหนึ่งเมื่อกี้ผมลองแล้วว่าถ้าหากว่าผมเอาเอาแฟ้มหรือว่าอะไรตั้งเงี้ยมันก็สามารถเอาไอ้ hook เนี่ยไปตั้งได้กรณีที่อยากจะให้ตัวเว็บแคมเนี่ยมันมีมุมภาพที่สูงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับต่อมานะครับเวลาที่เราเสียบใช้งานเนี่ย เราสามารถใช้สาย ยู เอส บี เส้นเดียวนะครับอ่ะให้ดูกล้องนี้ด้วย สาย ยู เอส บี เส้นเดียวเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับแล้ว ตัวกล้องเนี่ยมันก็จะ detect โดยอัตโนมัติอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้จะมีไฟสีแดงติดขึ้นมาที่ตัวกล้องของเราแล้วนะครับ ในคู่มือเขาบอกว่าการที่มีไฟสีแดงติดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยคือกล้องเนี่ยมันสามารถทำงานได้แล้วพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับแต่ยังไม่มีภาพเข้าไปนะฮะถ้าหากว่ามีการดึงภาพจากตัวกล้องเมื่อไหร่จะมีไฟสีเขียวติดขึ้นมาที่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะจริงไหมเดี๋ยวผมลองดูนะครับ ตึง อ่ะ เป็นภาพดำๆ คืออะไรอ่ะเพราะว่าเราปิดฝาไมค์อยู่นั่นเองครับ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าหากว่าผมเปิดฝาฟึบ อ่ะ หน้าของผมจะโผล่ขึ้นมาแล้ว อ่า นี่ถือว่ายังไม่ได้ test นะครับ เดี๋ยวไว้ตั้งดีๆก่อนนะ นี่จะเห็นว่านะครับ เมื่อเราเปิดกล้องใช้งาน จะมีไฟสถานะสีเขียวติด มันก็เป็นการบอกเราอีกส่วนหนึ่งนะครับว่าถ้าหากว่ากล้องนะ มันมีการดึงภาพเข้าไปเมื่อไหร่ ไฟสถานะสีเขียวตรงนี้มันจะติด เราจะรู้ได้เลยว่ามีคนกำลังแอบดูเราอยู่ไหม หรือว่าเราเผลอเปิดโปรแกรมอะไรทิ้งไว้ในเครื่องเราหรือเปล่าที่กำลังส่งภาพออกไปอยู่นะฮะ เราก็สามารถดูที่ไฟสถานะตัวนี้ได้เหมือนกัน อ่ะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัว อาร์ เค สี่สองศูนย์ ตัวนี้เนี่ยให้ภาพออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เสียงที่ได้จากตัว ไมค์ built-in ของเขาเนี่ยออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะผมได้เอาตัว Fifine K สี่สองศูนย์ มาตั้งบนขาตั้งจิ๋วของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าภาพและเสียงที่ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ เสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นเสียงจากตัว ไมค์ built-in นะฮะ จากภายในตัว เค สี่สองศูนย์ ด้วยเหมือนกันนะครับ ทั้งภาพและเสียงเลยนะครับ ที่ทุกคนกำลังเห็นแล้วก็ได้ยินอยู่ตอนนี้นะฮะ จะเห็นว่าถ้าหากว่าผมใช้งานบนขาตั้งจิ๋วแบบนี้เนี่ย ภาพมันค่อนข้างที่จะ เป็นมุมเสยๆอยู่สักหน่อยนะครับ อาจจะสูงไม่พอนะฮะ หรือว่าถ้าหากว่ามีใครมีหนังสืออะไรอาจจะเอามา turn ให้มันสูงขึ้นกว่านี้ก็ได้นะ ทีนี้ผมอยากจะลองอีกสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าเขามีไอตัว hook มาให้นะฮะ ไอตัวเกี่ยวที่ให้มากับตัวขาตั้งจิ๋วตัวเนี้ย ผมจะเอามาแขวน บนอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเอามาแขวนบนตัว ซอง iPad แล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการจะให้กล้องเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น เอาสักประมาณแบบนี้นะฮะ เป็นตำแหน่งที่ตรงกับหน้าผมพอดี อ่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมเอาตัว iPad มาตั้งก่อนนะครับ แล้วก็เอากล้องตัวนี้ไปแขวนนะครับ ปึ๊บ อ่ะ โอเค สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ่อ มันมีไมค์ขวางอยู่ เดี๋ยวผมขยับไมค์นิดนึงแฟบ อ่ะ ยังขวางอยู่ดิ อย่างนี้กัน อ่ะ ประมาณอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ก็เป็นเสียงจากตัว เค สี่สองศูนย์ ด้วยเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือสภาพแวดล้อมแสงนะครับที่ผมใช้ในการถ่ายคลิปตามปกตินะฮะ ตอนนี้ภาพนะฮะออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เสียงเป็นยังไงเมื่อไมโครโฟนของเขาเนี่ยอยู่ตรงกับตำแหน่งของปากผมพอดี ตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าเลนส์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่ารับภาพได้ หนึ่งร้อยแปด องศา จะเห็นว่าขอบภาพเนี่ยมันค่อนข้างจะบวมนิดๆนะครับ บวมนิดๆ จริงๆแล้วมันนิดไหมก็ก็เห็นว่าบวมอ่ะ <laughs> เห็นว่าบวมนะครับ ข้อดีของการที่เขามีมุมกว้างแบบนี้เนี่ยคือเราสามารถขยับไมค์เข้ามาใกล้หน้าเราได้อีกนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะให้เสียงมันอิ่มขึ้นอ่ะลองดูไหม ผมจะขยับเข้ามาฟ้า อืม ประมาณอย่างนี้นะฮะผมไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าผมบวมขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าในเรื่องของสีสันสีผิวเนี่ยเฮ้ยผมว่ามันมันค่อนข้างโอเคนะครับกล้องตัวนี้มัน auto ทุกอย่าง white balance เองคุมแสงเองถ้าหากว่าผมเอ่อเอามือไปบังแบบนี้ เห็นไหมเขาจะมีการปรับสีปรับแสงนะครับตามสีที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าถ้าผมเอามือออกเนี่ย เขาก็ทำการ white balance เอง ฉะนั้นคือถ้าหากว่าอยู่ในแสงที่สภาพไม่ปกตินะครับ อาจจะอยู่ใต้นีออน เเขาก็อาจจะปรับ white balance ให้ใกล้เคียงกับสภาพความเป็นจริงมากที่สุด แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับ มันจะไม่เหมือนกับพวกกล้องใหญ่ที่เราสามารถเซตทุกอย่างได้แบบเป็นนวดด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้หลายๆคนนะครับอาจจะไม่ได้มีการเซตไฟแบบผมนะฮะ เพราะว่าอันนี้ผมเซตไฟไว้เพื่อที่จะถ่ายคลิปนะครับ เป็นปกติอยู่แล้ว ถ้าหากว่าไปใช้ในสภาพแสงธรรมชาติ สีสันของกล้องตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะย้ายไปที่ห้องนอนนะครับ แล้วก็ดูว่ากล้องตัวนี้จะให้สีออกมาในลักษณะไหนนะครับ ตอนนี้นะครับผมย้ายมาที่ฝั่งห้องนอนผมนะครับ แล้วก็ลองดูนะฮะว่าถ้าหากว่าตัว Fifine เค สี่สองศูนย์ เนี่ยทำงานในสภาพแวดล้อมที่เป็นแสงธรรมชาตินะครับ จะให้แสงแล้วก็สีสันเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ยังเป็นเสียงจากตัวไมโครโฟนนะฮะ built-in ที่อยู่ในตัว เค สี่สองศูนย์ ด้วยเหมือนกันนะครับ ระยะห่างจากตัวกล้องนะฮะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือพอดีจะเห็นว่าพอผมยื่นมือเข้าไปเนี่ย ตัวเว็บแคมนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานแบบเรียกว่าอะไร auto ทั้งหมดนะครับ ฉะนั้น ถ้าหากว่าแสงมันเยอะเกินนะครับ มันก็ปรับลงนะครับ ถ้าหากว่าแสงมันน้อยเกินไปมันก็ปรับขึ้น ตอนนี้เนี่ยระยะที่ผมอยู่เนี่ยน่าจะค่อนข้างสว่างเพราะเพราะแสงมันอาจจะดูเยอะไปหน่อยนะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันมีตู้อยู่ตู้สีดำมันก็เลยเหมือนกับพยายามจะ balance แสงนะครับ ให้ค่อนข้างจะสมดุลกันนะฮะ แสงที่หน้าผมอาจจะดู over ไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าโดยสภาพแวดล้อมประมาณนี้ มีแสงเข้าทางหน้าต่างอย่างนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าปกติทุกคนนะจะเห็นเฉพาะผมที่ อยู่บนโต๊ะทำงาน แล้วก็มีแสงประดิษฐ์เป็นหลักนะครับ ก็อยากจะให้เห็นว่าในสถานการณ์แบบนี้ถ้าหากว่าเอาไปใช้งานที่บ้าน ตัวเว็บแคมตัวนี้นะครับ จะให้ประสิทธิภาพแบบไหนนะครับ ทีนี้กลับมานั่งที่โต๊ะแล้วนะครับ ผมจะปิดไฟทุกดวงนะครับ ที่ผมเปิดใช้อยู่ตรงนี้ แล้วใช้เฉพาะ ไฟจากหลอดไฟในห้องธรรมดา ดูว่าเขาจะให้โทนสีเป็นยังไงอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะปิดไฟทีละดวงไล่ให้ทุกคนเห็นเลยนะฮะ ฮึบ อ่ะ ตอนนี้ปิดไฟแล้วนะครับ ก็จะมีเฉพาะไฟที่ ผมเปิดบนเพดานอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ไฟที่ส่องมาจากด้านหลังนิดหน่อยนะฮะ จากห้องด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็อันนี้คือทำงานในสภาพที่แสงค่อนข้างจะน้อยแหละนะครับ สีสันของภาพก็จะเป็นประมาณนี้ ลองเทียบกับตัวกล้องใหญ่ดูนะฮะ ตัวกล้องใหญ่เนี่ยก็จะเห็นเหมือนกันว่าพอสภาพแสงมันมันมืดนะครับ สีสันมันก็จะ drop ลงไปเหมือนกันนะฮะ ในสภาพแบบนี้นะครับคิดว่าเป็นยังไงกับตัว Fifine เค สี่สองศูนย์ ตัวนี้ โอเคหรือเปล่านะฮะ ราคาตัวนี้อยู่ประมาณพันกลางๆนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท กับเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้ โอเคไหม เป็นยังไงบ้าง อ่ะ ลองไปพิจารณาแล้วก็ดูรีวิวประกอบกันหลายๆที่ดูนะครับ ทุกคนก็ได้เห็นภาพตัวอย่างนะครับในการใช้งานทั้ง สาม สถานการณ์ที่ผมได้ทำให้ทุกคนดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะสามารถช่วยเราทำงานประชุมออนไลน์ได้หรือเปล่า สามารถเอาไปใช้เรียนออนไลน์ได้หรือเปล่านะครับ สามสถานการณ์ที่ผมทำให้ดูน่าจะให้คำตอบทุกคนได้บ้างนะฮะ ถ้าหากว่าอยากจะหากล้องเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะฮะ นอกเหนือจากกล้องที่ built-in อยู่ในแล็ปท็อปของเรานะครับ หรือว่าอยากจะหาเว็บแคมอีกสักตัวหนึ่งเอาไว้เสียบสำหรับเครื่องเดสก์ท็อปเวลาที่ต้องการจะใช้ทำงานในการประชุมกับเจ้านายกับลูกค้านะครับ Fifine เค สี่ สอง ศูนย์ ตัวนี้น่าจะพอเป็นตัวเลือกให้กับทุกคนได้เหมือนกันนะฮะ โอเคฮะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ